วันว่างของพ่อคำมอดจ้ะตามดู ว่ามาฮอดแล้วเพิ่นเฮ็ดอีหยังแหน่ นู่น กับน้องเต้ยจ้ะ โอ้มาเห็นต้นเขียบต้นเป็นไง
มันสูงเด้นั่นบ่ตัดออกเลยบัดนี้
อ๋อ เดี๋ยวให้เรามาก่อนค่อยตัดออก จ้า เพราะว่ามันได้ตัดออกอยู่แล้วมันเอาเพียงนั่นล่ะเอาเพียงขอบไม้น่ะ แม่นจ้ะ มันต้องได้ต่ออยู่แล้วแหละคุณ
โอ้นั่นน่ะก็อยู่นั่น
มันได้ห้องนี่ ที่เราเอามาน่ะมันได้ห้องนี่ห้อง3x3ท่านว่า ต้องตัดปลายมันออกคือเก่าคุณตัดส้นมันออกคือเก่าตอกบ่ได้ดอกต้องตัดแต่งส้นมันใหม่
เอ้ยอันใดสั่นเอาไว้นั่นลูก
พี่เต้ก็ยกบันไดออกสิ
ใช่พี่เต้ยยกบันไดออกสิคะ
มันก็จะได้ใส่ง่ายๆ
เอา ยกออกหน่อยลูกไป ยกไหวปะเนาะปะเนี่ย
แม่มันบันไดติดไม้
อันนั้นบันไดลูกเอาวางไว้ต่างหากค่ะ จ้ะแยกไว้ต่างหากลูก
แม่ใบไดติดไม้
บันไดติดไม้ลูกโอ้ลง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  จ้ะ แม่มันได้ตัดปลายมันออกที่เก่าน่ะปลายมันแตกต้องแต่งปลายมันไหม คนนั้นก็ได้ตัด
ชันล่ะ แม่จ๋าไปตักน้ำให้กิน แม่เติมน้ำมาให้กินน้ำเอาขวดน้ำเด้อ
ถังน้ำเนี่ยเดี๋ยวหิวมาเปียงลูก
มันเย็นอยู่บ่
เย็นอยู่ลูก กับแก้วน้ำแม่ตั้งอยู่นั่นแหละหิวมาลูกเมื่อกี้ นี่
จะเป็น
ของพ่อ
หนูรู้นะว่าตรงนี้ที่มันเป็นที่ทำเครื่องกาแฟแล้วเอาไปเสิร์ฟลูกค้า แม่ก็ทำตรงนี้ด้วยไง
จ้าทำลูกทำ
แม่ก็ทำบันไดลงข้างล่างด้วย แล้วก็มีประตูปิดตรงนี้
ไปเอาสาดมาไปลูกไปเอาสาดมาผืนหนึ่ง
ไปเอาสาดเลยลูกไปเอาสาดมาปูหน่อยเร็ว
ไอ้เจ้าอยู่นู่น
เล่น
พี่เต้ยไปอิวหิ้วน้ำลูก
ไอ้เต้ยเอาสาดมาด้วย
สวัสดีค่ะกัน
เอาสาดมาด้วย
สวัสดีค่ะ
หนูสวัสดีแล้วไม่ใช่เหรอ
เอาเหรอโอ้สวัสดีแล้วไม่ใช่เหรอนะนะคะ
โอ้ไม่ใช่หนูยังไม่สวัสดีเลย
อ่า
เอาติดหัว
อะไรติดหัวเอาออกให้แม่หน่อยลูก
แม่จ๋า
จ๋า
หนูบอกว่าให้แม่ทำประตูลงข้างล่างแล้วก็มีบันไดลงด้วย อันนึงก็ทำบันไดไงคะอันนึงไม่ต้องทำบันไดหรอกเตี้ยอยู่แล้วมีร้านกาแฟเราสูงเราจะลงได้ไง เราก็ต้องมีบันไดสิ
กระโดด เอาตีเอาโอ้ตามนั้นนะพี่น้องเนาะเขาอยากให้มีบันไดเดียวก่อน
มีประตูแล้วก็มีบันไดตรงหน้าประตู
เอามีประตูมีบันไดแล้วก็มีประตูพะนะ
โอ้ my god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 
<laughs>
โอ้โอ้ยน้ำฝนล้างมือล้างมือล้างมือแม่น้ำฝนตั้งแต่เมื่อคืนนั้นเป็นปีแล้ว
จ้ะ
น้ำฝนน้ำฝนมาแล้วน้ำฝนมาแล้วน้ำฝนมาแล้วล้างมือได้ด้วยนะแม่
ตี
น้ำฝนนะแม่ก็จับตรงปลายสิคะ
จะน้อยเข่าก็เหลือง เต็มอลามเหลืองอารามเต็มทุ่งนา
จังน้อยเข่ากับเหลือง แต่ว่าแขวพี่ตอนนี้เหลืองแล้ว
แต่หนูมียาฉีดฟันทำให้ฟันขาว
ใช่
ใช่
เขาใช้อยู่ ลูกตาลใช้อยู่ไหนดูซิไหนแม่ดูซิ <laughs> ยาสีฟันทำให้ฟันขาว
ง่วงนอน เอาพัดลมมาเปิดได้ไหม
เอ้ยยังบ่มีปลั๊กไฟลูกยังบ่มีปลั๊กไฟเอาปลั๊กไฟมาก่อน
พ่อมีปลั๊กไฟไหมอ่ะ
โอ้ยชน
ดูพี่เจปลั๊กไฟ
ที่มันขาดมันหยังที่ว่ามันอัดบ่เข้าก็คือพยายามใจเย็นๆเฮ็ดเอาเฮ็ดให้มันเข้าร่องมันน่ะ มันติดตัวใดก็ค่อยแกะค่อยดันเข้านี่ไม่เฮ็ดอุลุดอาลาดเด้พี่ละเอียดแท้เด้ อัดเข้าดีๆค่อยๆเฮ็ดค่อยทำไปได้ มือละแผ่นก็สร้างมัน
พ่อจ๋าหนูอยากได้ปลั๊กไฟมาเปิดพัดลมมันร้อน
<laughs> ฮ้อนแล้วค่ะพี่น้องผู้ลางคนอยากได้พัดลมแล้วบัด
ปลั๊กไฟต่อมาที่ละลูกไป
ไอ้เต้ยแบบปลั๊กไฟ
อ๋อ <laughs> พี่เตยอีกแล้ว
พ่อบอก
พี่เตยอีกแล้ว
เดี๋ยวให้พี่เต้ยถือไม้นั่นแหละเอาไม้มา
พี่เตยยกไม้ลูก
แล้วก็เอาหมอนมาด้วย
เอาหนูก็เดินไปเอาสิคะ อ๋อแมน
ให้เราเฮ็ดจั่งซี้เอาก็ได้
จ้ะ
ตีตะปูใส่สองตัว
มันมี4ตัว5ตัวอยู่นั่นน่ะเดี๋ยวก็เอามาตีใส่มันครบทุกเสา
มันจะได้บ่เปลือง
อันนี้ของพ่อลูกไม่ใช่ของแม่ เอาขึ้นมาไว้นะลูก กลางร่มไว้เนาะ ของพี่เต้ย
ไอ้เต้ยถ้าเต้ยห้องไอ้เต้ยขึ้นมาพัก
อ๋อนี่พอดีเว้ย
มันต้องเนี่ยเห็นไหม
ต้องเอาเคาะด้วยใส่ค้อนเคาะด้วย ค้อนค่อยๆเคาะเข้าไปแม่นจ้ะ
เห็นบ่
เคาะ
อันใดมันบ่สนิทก็เอาออกมาเบิ่งใหม่ว่ามันคาบ่บางเทื่อเศษมันหลิ่วมันฉีกขาด
อืม
ตัดออก
แม่ขึ้นมานั่งน้ำโอเคป่ะ
ผิดด้านหรือเปล่า
มัน
อ๋อ
แม่หิวน้ำ
บ่ต้องไปเอาออกมันดอก
อุ้ย ตกใส่หัวซะล่ะ เอ้ยหัวอีหล่าเด้
กินน้ำ
หยิบไป เนี่ยเฮียใส่โทรศัพท์ก่อน
เนี่ย
แม่เอาน้ำไปให้เต้กินได้ป่ะ
เต้ยหันนั่นทั้งนี้ออกไปทั้งนอกให้พ่อดู
เอาอีกด้านนึงลูก
เอาทั้งร่องไว้ทั้งเต้ยนะ มันเป็นร่องอยู่นั่นน่ะ เนี่ยเป็นแบบเนี้ยเนี่ย เวลาเขาเตะมันจะ นั่นเนี่ย
ซ่อมเอา
พยายามเบิ่งอันใดมันที่มันสมบูรณ์ที่สุดน่ะมาใส่ก่อนมันบ่พอค่อยว่ากัน
อ๋อค่ะ
ได้กินน้ำก่อนไหม
เวลาย่างเตะเข้าตีนนี่โว้ย
อืม
ได้กินน้ำก่อนแล้ว
ซ่อม
ใส่เกิบก่อนเลยปะ
มันสิอยู่
นะคะพี่น้องสำหรับคลิปนี้ฝากไว้ส่ำนี้ก่อนจ้าแล้วพบกันคลิปใหม่เนาะตอนนี้ก็กับพี่หมอดลองวางใหม่เบิ่งก่อนจ้า ระวังลุงเพิ่นบ่ได้ออกมาเนาะเพิ่นติด ธุระเฮ็ด ธุงานเฮ็ดงานเฮ็ดการเพิ่นบ่ทันได้แล้วจ้ะ เฮ็ดธุระในบ้านบ่แล้วเนาะพี่น้องเราก็บ่ได้ออกมาจ้ะ เราว่างจั่งค่อยได้ออกมาเฮ็ดพี่น้อง ฝากไว้ส่ำนี้ก่อนจ้าพบกันคลิปใหม่ค่ะพี่น้อง สวัสดีจ้า